ขวาก็ดีครับ ยกนี้ครับเริ่มแล้วครับ เนี่ยหักอีกแล้วคุณชัยทัศน์
ยังโดนอีกครับ
เอาครับตอนนี้ซีอุยครับ ต้องไม่จับในบ่อยๆเลยครับต้องออกอาวุธไปเรื่อยๆ เอาครับเอาบ้างครับ
เอาบ้าง
แม่จะออกลูกลักบี้ครับ
โอ้โหเตะ ต้นขา
ซีอุยเริ่มจะหงุดหงิดนะครับ
เอาครับตีได้ไล่แขนอ้าวใครจะตีใครครับ
ยืนให้ถูกหลักถูกเหลี่ยมนะครับซีอุยถ้ายืนผิดเหลี่ยมนะโดน้
โอ สับศอกครับ วันนี้ ฉลามทองครับเบียดติดๆครับ เจอแข้งเจอเข่า
ทำท่าขา
เสียบไมคี
ฉลามทองทำท่าขาอ่อนแล้วเมื่อสักครู่นี้ฮะ ซีอุยโจมตีหนักแล้วครับตอนนี้
เริ่ม ตีได้ครับซีอุย แต่ก็ติดเชือกอยู่ครับ
ซีอุยเร่งแล้วครับ ซีอุยพยายามเร่งฮะ พยายามเร่งขึ้นมา
มีเท่าไหร่จะใส่ให้หมดนะครับ
ครับเสียบซ้ายโดนครับ ตอนนี้สั่งให้ลุยสั่งให้เดินเร็วครับซีอุย เอาครับเข่า เตะมา เอาครับจังหวะนี้ง้างแล้วครับง้างแล้วครับตียางครับสับ
ต้องให้ฉลามทองนี่ยุบให้ได้ครับซีอุยต้องบดให้ได้ฮะ
ต้องหันมารวบล่างรวบใต้ปีกนะครับไม่ให้ซีอุยนั้นตีถนัด เข้าไปใหม่ครับ
เจอกำแพงอย่างหนาเลยครับซีอุย
ดึง
เอาครับกระชากมาแล้วครับ เอาครับได้อ้าวโดนต้องระวังเชือกครับเชือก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 
คิดเร็วทำเร็วครับซีอุย เสียเหลี่ยมตลอดแล้วครับทำมาทำมานี่เจอลูกนี้ครับ แกไม่ตกเหมือนกันครับซีอุย
ครับ นอกกับในครับ
ก็เริ่มที่จะตีได้นะครับ
อ้าวครับกระโดดตีครับสองขาอ้าวแยกครับแยกก่อนแยกก่อน
ถูกรวบดันเข้าเชือกไม่ให้ตีเหมือนกัน
ดูเหมือนซีอุยจะอึดอัดนะครับเกมอย่างนี้
แต่ก็ยังเดินได้ครับ ลูกเดินซึ่งเป็นลูกที่ซีอุยชอบโอ้โหโดนล็อก
<laughs> ลุ้นครับ กองเชียร์นั้นลุ้นนะครับ อยากให้ออกอาวุธกันแรงๆหนักๆ
ตอนนี้ฉลามทองนี่ดูเกมแล้ว หวังแก้เกมมา อย่างดีแล้วครับ
ไทยเจ็ดสีแห่งนี้ชมกันต่อครับยก2คู่3
ซีอุยครับกางเกงสีแดงมวยจากเชียงใหม่น้ำเงิน โอโรโน่ครับจากพายุศรีสะเกษ เริ่มเบียดเบียดเข้าไปทีละนิดทีละนิดแล้วซีอุย เอาละครับหน้าเข้ามาก่อนแล้วแข้งขวาทักทาย มีรางวัลดูเดือดให้แล้วครับต้องใช้สิทธิ์กันหน่อยนักมวย
ครับก็มีทั้งดูเดือดประจำสัปดาห์ดูเดือดแห่งปี ปีนี้กระโดดขึ้นไป1.2 ล้านครับ ไม่ต้องรอ2 ปีครับปีเดียว1.2 ล้าน
จุดขายของซีอุยคือเป็นนักมวยที่สู้นะครับมาตะเภาเดียวกับกิ่งซางนั่นแหละครับคือผู้พิชิตความเจ็บปวดเป็นนักมวยที่กล้าลงทุน นะครับไม่มีย่อท้อครับ นี่คือจุดขายของซีอุย อ้าว พลาดไปแล้วครับ ก็น่าจะไม่ใช่เจตนาแล้วครับ ไปขอโทษครับ เดี๋ยวเราไปขอโทษซีอุยก็คงจะโดนแบบไม่เจตนาครับ
แต่สารกันนะบวกจังหวะบวกเข้าฮะมันต้องยกตรงไหนก็โดนตรงนั้นแหละฮะ
เดี๋ยวหลังโฆษณาครับหมดยกหลังโฆษณาเรามาดูนะครับว่าเจตนาหรือไม่
ก็ดูสีหน้าเจ็บจริงครับซีอุย วันนี้เริ่มครับ ตอนนี้อาวุธธรรมดาครับยังไม่เร่งมาก หลักเหลี่ยมไม่ค่อยเท่าไหร่ครับซีอุย อ้าวครับตอนนี้สับแล้วครับ
เอาละครับ อารมณ์เกิดแล้วครับ อารมณ์เกิดแล้วนะครับ ซีอุยออกก่อนเลยครับ โอ้ยเอา สงสัยว่า ถึงเลือดครับ สงสัยว่าถึงเลือด เอาละครับ ไม่กลัวกันแล้วครับ ผมไม่กลัวคุณคุณไม่กลัวผมแล้วครับ
ซีอุยครับยังครับอาวุธยังไม่ออกมากอาวุธเด็ดของเขาอยู่ที่ลูกเข่าครับ ในขณะที่โอโรโน่ครับหมัดมีศอกมีลูกเตะน่ากลัว
ส่วนทะเลาะแล้วนะซีอุย
อารมณ์เดือดแล้วครับ
โอ้โหนี่ครับขึ้นแข้งขึ้นเข่า ครับมาอีกแล้วครับเอาครับขอคืนบ้าง
อย่างนี้แฟนมวยมันครับ นักมวยในเจ็บแน่นอนครับเจ็บแล้วนะครับ เอาเลยครับได้เสียไปเลยครับ วัดไปเลยครับ วัดกันไปเลยรู้ดีรู้ชั่วไปเลยครับ ถึงคราวต้องวัดแล้วครับ
ต้องลง
ไม่มีอย่างอื่นครับอย่างนี้
มาครับมีศอก
ไม่ต้องเลือกทางอื่นเลยครับ ใส่ไปเลยครับ ใส่ได้ใส่เลย
เป็นจอมลงทุนครับขวางแล้วถอย
โอ้
โอ้ลูกนี้ครับแม่
สุไหงยิมและคู่เอกชิงแชมป์ว่างรุ่นเฟเธอร์เวทช่อง7สีรุ่งเพชรวรุ่งนิรันดร์ชกกับรุ่งราวีสสิประภายิมครับ
รุ่งไหนจะอยู่รุ่งไหนจะไปครับตามต่อครับคู่เอกอาทิตย์นี้
เข้าสู่ยกที่2แล้วครับ ยกแรก สร้างอารมณ์นิดหน่อยยกนี้ครับมาแล้วครับซีอุย จะเบียดเข้าไปกินตับเขาได้หรือไม่ได้หรือจะโดนเสียบ พุงยุบหรือเปล่าต้องลุ้นแล้วครับลูกแมนอาวุธเยอะครับหัวใจสู้ใช้ได้
ลูกแมนครับตั้งรับแน่นเลย การอย่าหลุดนะครับอย่าหล่นแล้วกันครับลูกแมน ต้องระวังตัวเป็นพิเศษ มวยซ้ายกับมวยขวาครับยืนประจันหน้ากันเลยครับ ซ้ายของลูกแมน ขวาของซีอุย
ก็เป็นขวาโอ้ โดนนับเลยครับโอ้ ยุ่งแล้วครับซีอุย6 7นับถึง8ครับโอ้ ดูครับพลาด เลยครับจังหวะการตกโดนสอยครับ
อย่างนี้สนุกแล้วครับ
เอาแล้วครับ
อย่างนี้สนุกครับ
เราจะเห็น ซีอุยออกลูกบ้านะครับ
ต้องเป็นฝ่ายกวดฝ่ายไล่แล้วครับทางด้านซีอุยตอนนี้โดนนับ8ก่อนแล้วครับ
โอ้แล้วโดนนับตั้งแต่ต้นครับเอาครับตอนนี้สับแล้วครับ รอไม่ได้ครับเกมอย่างนี้สนุกเลยครับ
โอ้โหโดนสอยด้วยหมัดซ้ายครับ แทงแล้วครับต่อยซ้าย ฟื้นไหมครับซีอุยฟื้นแล้วครับแต่ว่าโอ้โหต้องละเอียดนะครับเพราะว่าโดนไปแล้วนะครับถูกนับ
เราจะได้ดูว่าท่าทรหดของซีอุยครับวันนี้ต้องลงทุนแน่ฮะ
การถูกนับในต้นยกสองเหมือนถูกจี้จุดนะครับ เชื่อว่าซีอุยเดินแน่นอน
เหลี่ยมนี้ครับ เอาครับลุยต่อครับซีอุยโอ้เลือดบ้าครับมาแล้วครับ แม่เจอลูกถีบครับ
เสียเหลี่ยมเสียหลักครับหงายท้องซีอุย
ต่อยขวาแล้วครับจะเอานับคืนนะครับ เข้าไปจับขับศอก เอาแล้วครับ เราจะได้เห็นท่าแท้ของซีอุยอีกครั้ง
เอาครับได้ครับโดนหมัดโดนหมัด สับโดนสับอีกครั้งอัปเปอร์คัต ต่อยขวา
ลูกแมนก็โดนนะครับโดนศอก
โอ้ต่างคนต่างโดนครับเอาครับนี่ครับมาแล้วครับ
คนละนับดีไหมครับแต่หากว่าคนละนับนะแม่ถือว่าเจ้าเลยครับ เริ่มกันใหม่
ถอดใจไม่ได้ครับใครชกกับซีอุยนี่ห้ามถอดใจครับ ลูกขู่แกเยอะครับ ซีอุยหักศอก หมดยกหมด
เพิ่งไปไหนครับติดตามเลยครับ
ก็ นับว่าเป็นโชคดีของซีอุยแล้วครับที่ไม่โดนนับครับ ลุกเร็วครับ
โอ้ลูกนั้นอยู่ที่กรรมการครับการใช้ดุลพินิจ
ก็ถามว่านับได้ไหมนับได้ครับไม่นับก็ได้อยู่ที่กรรมการตอนนี้เอาแล้วครับบวกหมัดเลยใครดีใครอยู่
โอ้ย
โอ้โห
เอาครับสับมาหมัดมาครับ1 2โอ้ยซีอุยโดนครับสับศอกหมัดมา
จบสั้นหรือจบยาว
โอ้โห
สั้นหรือยาวครับ
เอาครับตอนนี้ซีอุยครับ
เอาแล้วครับ
สับศอกคืนสับโดน
โอ้
ลงแล้ว
เข้าไปครับ
นับแล้วครับนับแล้วฮะ
นับแล้วครับ 3 4 5 6 7
โอ
8 โดนนับแล้วครับ
้ เอาเกมสั้นหรือเกมยาววันนี้
เอาครับ 800,000ครับหมัดมาอีกแล้วครับหมัดมาอีกที่ซ้ายกับขวาโอ้ถ้าหากว่ารอดไปได้ครับ
โอ้
เอาซีอุยครับเจอ
นาทีวิกฤตแล้วนะครับ
เอาครับยังครับยังไม่นับ โอ้โหแต่ว่ามาอย่างกับพายุเลยครับเอาดันเสียบ สับศอก ไม่ยอมครับกอดไว้ครับซีอุยประสบการณ์ครับนี่ครับหมัดมา
ยังโดนอยู่นะครับซีอุย
แต่แสนเล็กนั้นโอ
ปะชาดะยังโดนอ้ยู่
พยายามประคองตัวไว้ก่อนครับซีอุย
ถึงเลือดหรือยังครับ ถึงเลือดหรือยังครับ
แปดแสนเล็ก เกมสั้นไหมวันนี้เกมสั้นไหม
หล่นอีกไหม
โอ้แต่กอดเอาไว้ครับ
ต้องคว้าต้องคว้าเอาแย่ครับ
นี่
ปล่อยมือ
หัวใจของซีอุยครับเอาครับรอดไม่รอดครับเจอรุ่นน้องอย่างนี้โอ้โหดูครับแรงไม่หยุดครับบัก800,000เอาครับดูครับดูต่อ
นี่คือ รถถังประจันบานครับ
โอ้หมัดอัปเปอร์คัต อัปเปอร์คัต ไม่ได้ฮะจังหวะต่อยไม่มี
โอ
ยังเข้ามาใหม่ครับซีอุย
้เอาครับ สับศอกคืน
โดนศอกโดน
โอ้
ศอกมา
ศอก
ยดอก
สับอีกที
โดนศอก
โอ้
ลงแล้วครับ
นับอีกทีแล้ว
ครั้งที่สองครับ
ต้องนับแล้วครับ
3 4 5ไม่ไหวแล้วครับ ไม่ไหวแล้วครับ
โอ้เช็คบินเลย
ถึงเลือดครับ ถึงเลือดไปแล้วครับ
ชนะไปแบบเด็ดขาดเลยครับ ไม่นับแล้ว ชุดสุดท้ายนี่
ท่านที่เป็นโรคหัวใจ ตรวจดูหัวใจท่านก่อนครับว่ายังหายใจปกติดีอยู่หรือเปล่า สุดยอดนักสู้ครับ เรื่องความเจ็บนั้นก้าวข้ามไปแล้วครับ
นี่แหละครับ
สำหรับทั้งสองคน
ดูภาพช้า
ขอเสียงปรบมือครับที่ภาพช้าครับ ซีอุยก็หัวใจเพชรนะครับในขณะที่รถถังประจันบานก็สุดยอดครับ ลูกซุปเปอร์เล็กสอนอีสานครับนักชกจากอุบลราชธานี นักสู้ทั้งสองคนครับ สุดท้ายครับเจอของมีคมเข้าไป โดนสองนับ และสุดที่จะยืนอยู่ไหวครับ อันตรายนะครับกรรมการได้ดูแล้วว่าสภาพของซีอุยนั้น จะเกิดอันตรายขึ้นนะครับถ้าหากว่า ขืนสู้กันต่อไปเนี่ยครับสภาพนี้ เด็กนั้นชิงแชมป์ว่างนะครับ ยกที่ 4 ซีอุยไม่มีทางเลือกแล้วนะครับ ต้องใส่ทุกอย่างที่มีครับ
โอ้แล้วดูครับไม่เปิดโอกาสจริงๆครับ แต่ว่ามวยไทยครับอย่างที่เรียนครับ ชั่วเสี้ยววินาทีครับพลาดนิดเดียวทุกอย่างเปลี่ยนแปลงได้หมดครับ
แต่ว่าความเหนียวนะครับดูครับรุ่งราวีนั้น เหนียวทุกกระบวนท่าจริงๆครับ
โอ้ดูครับ
เห็นหมดเลยครับ
รวบอีกแล้วครับ แล้วก็โยนไปต่างหากอ้าวลูกนี้ วันนี้ร่างกายดีฟิตดีครับซีอุยแต่ว่าดูครับเจอความเก๋าของรุ่งราวี
ต่อยแบบผสมผสานนะครับเชิงรับ แล้วก็เตรียม ทำการบ้านมาค่อนข้างดี
เนี่ย ไม่รู้จะทำอย่างไรครับเนี่ยเราไปก็โดนถีบเรื่องเหลี่ยมมวยทรงมวย
โอ้
กรรมการเริ่มมองแล้วนะครับ
ทำไม่ได้ครับตั้งใจแล้วพยายามแล้ว
วัดรังสียารมเริ่มมองแล้วนะครับ
โอ้แต่ว่าซีอุยก็พยายามจะทำนะครับ
ทำหน้าที่เต็มที่แล้วล่ะครับซีอุย
โอ้โอ้
เจอลูกรวบลูกเดียวนี่ก็เวียนหัวแล้ว
เรียกว่า
โอ
ภาษามวยบอกนอกในชัยยาคุณยายทัศน์
้ แล้วดูครับ
นอกในชัยยาฮะ
โดนเข้าไปอีกแล้วครับแม่ผู้พิชิตความเจ็บปวดจริงๆครับซีอุย เป็นคนอื่นนะทิ้งตัวไปแล้วครับเจอเข้าไปอย่างนี้ นี่ครับดูครับ รวบ โอ้ เหนื่อยครับ
กรรมการก็ให้โอกาสซีอุยแล้วครับ
โอ้พอแล้วครับ
ไม่ไหวครับ
พอแล้วถูกต้องแล้วครับ สู้ไม่ได้จริงๆนะ
ก็ พอแล้วนะครับ
โอ้โห แม่เนี่ยครับกลับมา แข็งแกร่งแข็งแรงแล้วก็เหนือเลยครับวันนี้รุ่งราวีศศิประภายิม
ก็เป็นการ